ก็เป็นประเพณีนะครับที่พวกเรานั้น นั้น ตามความเชื่อ ก็เยียงนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น พี่น้องนะครับที่ จะมีการ แบบนี้ครับ ขอขอตัวแทนแต่ละบ้านครับผมจะมอบ
ส่วนตำบลสโหนนะครับ
ครับปีหน้าเห็นบอกว่าจะร่วมแข่งด้วยครับ นะครับ
มีพยา
เก็บขึ้นมา ขบวน ซิลครับ
นำนำโดยเซลล์นำหมูป่า
ครับ ครับเพิ่งออกมาจาก
ออกจากถ้ำ
ถ้ำ
ขุนน้ำนางนอน
สิบสามคนตอนนี้ยังติดอยู่
อังกฤษกับออสเตรเลีย
ครับผม ใช่ครับ
โอ้ ด้วยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอาวอย
ท่านอาจารย์บุญหลายยิปนัย
ท่านบุญหลายบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านอาวอย
ที่จริงอาจารย์ทองฤทธิ์แสนทวีสุขเนี่ยบอกว่าจะมาประชาสัมพันธ์ร่วมด้วยเสียงอ่อนเสียงหวานแต่ว่า
เออ มาแล้วครับ
วันนี้ขอเดินเป็นนางฟ้าก่อนเพื่อนหวา
นั่น
เอาไว้หมู่สองสู้สู้